บีบคั้นอย่างเงี้ยมันเป็นขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
อืม
ตกใจปุ๊บ รู้สึกว่า ความชื้นความสุขสบายใส่เข้าไป ให้มันคลายแก้ปัญหา มันตกใจมันไม่รู้ว่านี่คืออะไร เป็นครั้งแรกอ่ะ
แต่ก็เริ่มมาจากการใส่ใจทุกขเวทนาก่อน
ก็ทำเหตุได้ถูก ทำเหตุได้ถูกอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ทำเหตุได้ถูก
อืม
รู้เหตุผลความจำเป็นบ่อยๆบ่อยๆ แล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน
อืม
แล้วติดขึ้นมาเอง ติดมาแล้วเนี่ยทุกเราไม่รู้จักมันอ่ะเฮ้ยเราจิตเราเป็นอะไรไปเนี่ย แต่รู้สึกเรื่องสัญชาตญาณมีอย่างเดียวต้องออกต้องทุกนี้ออกไปสลัดออกไป วิธีหาสลัดออกไปคือมันแห้งแล้งแผดเผาต้องเอาความชุ่มชื้นความสบายใส่เข้าไปเอาความสุขใส่เข้าไป แก้มัน
แล้วมันหายไปได้ไงอะคะ
โอ้
ก็เปลี่ยนอารมณ์แล้วก็หายแล้ว
ยังใหม่อยู่ปัญญายังใหม่อยู่อ่ะ พอไปอารมณ์ปุ๊บไปดูของสวยของงามปุ๊บหายเลย
อ๋อ
เปลี่ยนอารมณ์ก็หาย
แค่เป็นอารมณ์มันก็หายแล้ว
ใช่
มันยังอ่อนอยู่ปัญญาเนี้ย มันของใหม่ ครั้งแรกเลย ครั้งที่สอง
แล้วมันมาอีกไหมคะ
มาอีก ตอนเข้าวิวัฒน์แล้ว อยู่กับอาจารย์ปานี ครั้งที่สองมาปุ๊บอ๋อจำได้มาอีกแล้วตัวเนี้ยมาไฟติดอีกแล้ว ครั้งที่สอง เลยวิ่งไปหาอาจารย์ปานี ไปหาอาจารย์ปานีเนี่ยอาจารย์เป็นทุกข์อะไรก็ไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันแห้งแรงก็เผา มันแห้งแรงมากเลยอ่ะอาจารย์มันจะซักซักซัก แล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้มนี่หมดข้าวคำหนาต่อ
เออ
นี่แหละ
ก็แปลกใจ มันจะมาพูดให้ท่านฟังเผื่อท่านช่วยแก้ให้มันหาย ทำไมถึงหาย อาจารย์มีก็ไม่บอกอะไรหรอกนี่มันข้าวคำหนาต่อ
อืม
ก็ไม่บอกด้วยคืออะไร
อืม
แต่มารู้ทีหลังเพราะว่า อาจารย์ปณีตอนนั้นอาจารย์ยังเข้าไปเข้าฐานอยู่อาจารย์ปณีไปเล่าให้อาจารย์แฉฟังว่า ท่านมีผลเข้าถึงสังขารทุกข์แต่ท่านไม่รู้หรอก ท่านก็ไม่บอก
อืม
มารู้ทีหลังมาจากพวกแม่ชีพวกองค์ครัว ก็มาเล่าให้ฟัง ว่าอาจารย์ปณีไปเล่าให้อาจารย์แฉฟัง นี่ครั้งที่สอง
แล้วหมายถึง ตอนหลังคือสังขารและทุกข์นี้เขาต้องมาบ่อยๆเหรอคะ
โอ้ยมันทำมาตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราทำปัจจัยได้ถูก ถึงเวลาทำความก็มาก็เกิดขึ้นมาเองตามเหตุตามปัจจัยเขา
ใช่ใช่หมายถึงฟังพระอาจารย์น่ะพอครั้งที่สองมันมีครั้งที่สามที่สี่อะไรอีก
มีเพราะ ว่าทุกอันนี้มันแปลกที่ว่าถ้าเราแบบ อยู่แบบสบายๆอ่ะใช้คำว่าสบายๆ อยู่แบบธรรมชาติของเราอ่ะ ใส่เชื้อไปถึงจุดของมันมันจะไม่เกิดหรอก
อืม
ไม่ใช่ว่าต้องแก้แล้วแต่ต้องแก้ของเรา ยังอิงมันอิงด้วยตัณหาอิงด้วยสัญชาตญาณของเราอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอาจารย์สำนวนอาจารย์วันนี้เปลี่ยนไปแล้วหายเลยใช่ไหมทุกข์หายเลยใช่ไหม
อืม
เปลี่ยนไปแล้วสบายเลยใช่ไหม
อืมอืม
เนี่ยก็ไม่ใช่ คือเปลี่ยนไปแล้วทุกข์ยังติดอยู่ในของกันอ่ะ
คำถามหมายความว่าสังขารทุกข์เกิด หลายๆครั้งสมมติว่าหลายๆครั้งอะค่ะ
นี่ก็
แล้ว สังขารทุกข์นี้มันก็มีหมดไปหรือเราชินนะคะ หรือผู้ปฏิบัติชิน
ที่มาคิดว่าอยู่ที่อาจารย์เสริมแต่ละบุคคลมั่ง อาตมาครั้งแรกอ่ะ ตกใจปุ๊บ หรือว่าต้อง มันแห้งแล้งมันแผดเผาต้องหาความสุข
อ่าฮะ
ความสบายใส่เข้าไปใหม่ถ้าใส่ช่วยกันมันก็ ไฟกำลังติดอยู่ต้องเอาน้ำหยอดเข้าไป มันจึงจะถึงปกติ แค่นั้นเองพอที่สอง
ค่ะ
ไปบอกอาจารย์ปานิฟัง อาจารย์ก็มีก็ไม่บอกอะไรหรอกบอกแค่ข้ามฉันนี่มันข้ามฉันต่อก็งง
แล้วมีครั้งที่สามไหมคะ
มีครั้งที่สามไปจุดเกิดที่บุญกันไง แต่ครั้งที่สามประหลาดตรงที่ว่ามันติดแล้วติดเลย มันดับไม่ได้
อ่า
มันติดแล้วติดเลย หาวิดับยังไงก็ไม่ยอมดับอ่ะ
ค่ะ
ไฟอย่างเนี้ย
เปลี่ยนอารมณ์มันก็ไม่ดับ
เปลี่ยนไปทำอะไรมันก็ติดอยู่งั้นน่ะติดอยู่งั้นน่ะ
อ่าแล้วมัน
เขาประหลาดใจว่าทำไม ไม่เหมือนครั้งแรกครั้งสอง
ค่ะ
นะครับเป็นความชำนาญของมันมั้ง
แล้ว
ตอนที่เราทิ้งคำถามไปแล้วมันก็ยังติดอยู่งั้นนะพอแห้งแล้งมันรู้แห้งแล้งในใจอ่ะมันติดอยู่งั้นนะ
แล้วทำไงคะยอมรับ
ถามพยายามดิ้นดิ้นสุดๆแล้ว มันเกิดตอนเย็นคืนนั้นทั้งคืนดิ้นทั้งคืนดิ้นจะแก้มันให้มันหลุด ให้มันยอมรับยากสภาพนี้มันแห้งแล้งแผดเผา
อ่าฮะ ค่ะ นั่นแหละ แล้วพระอาจารย์ดิ้นจะให้มันหลุดแล้วในที่สุดคือ
มันไม่หลุดมันก็ติดอยู่งั้นนะ
แล้วแต่ใจก็เล่าร้อนน้อยลง
สุดท้ายก็ยอมรับ ยอมลงที่อาจารย์มันบอกว่าท่านต้องฝ่าทุกนี้ไปนะ ต้องฝ่าต้องยอมรับมันฝ่ามันไป
อ่า
ก็ตามดูได้7 วัน ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
ตามดู7 วัน
รู้สึกเดียวว่า ความเป็นอยู่เราผิดปกติหมดเลยทำทุกอย่างมันไม่มีปัญหาเลยอ่ะ มันทำด้วยความจำเป็นจริงๆอย่างฉันเนี่ยจากนี้เดียวมันไม่หิวเลยอ่ะ
อ่า
มันไม่หิวเลย เพราะงั้นพฤติกรรมประจำวันเนี่ยมันเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนมันเป็นคนอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรทุกอย่างด้วยตัณหาหมดเลยไม่ได้ทำด้วยตัณหา
อ่า
ไม่ค่อยจะ อย่างเวลาจะฉันเนี่ย ต้องบังคับมันกินนะแปลว่าถ้าแกไม่กิน แกร่างกายแกจะอยู่ไม่ได้ ต้องบังคับมันกินสั่งมันหน้าสั่งให้มันตัก จิตมันสั่งให้มันตัก สั่งมันหน้าปากใส่เข้าไปเคี้ยวสั่งหมดเลยจิตสั่งหมดเลย
อ่า
มันปัจจัยมันเกิด
อ่า
มันปัจจัย ก็ต้องสั่งต้องบังคับมันไม่มันไม่ยอมกิน
อ่า
ก็ตามอยู่แล้ว7 วัน พอ7 วันปุ๊บ สงสัยก็ตามตัณหา มันก็ว่ามันเผาว่า วิปัสสนาของเราเนี่ยมันเพิ่งต้นเองอ่ะ ถ้าเวียนเรากลางๆหรือปลายๆไปแล้วเนี่ย คงจะเผาได้ไม่นาน มันคงจะผ่านไปได้ตอนนี้วิเราเพิ่งเริ่มต้น มันก็เราผ่านทะเลทรายเนี่ย มาได้แค่หน่อยเดียวเองยังไม่ถึงกลางทางไม่ถึงปลายทางเลย ต้องฝ่าไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ย หยุดพักดีกว่าพักก่อนดีกว่าพักก่อนดีกว่า
อ่า อ่า
ตัณหาพวกมันก็เรียกร้องพักก่อนดีกว่าพักก่อนดีกว่า ก็เลยยอมมันพักก่อนดีกว่าทนไม่ไหวแล้ว แล้วตามดูอยู่7 วันเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อ่า
ก็จะหาวิธีเลิกมันหาวิธีให้มันหลุดออกไป เลยนึกได้อ๋อต้องไปดูนามทิ้งรูปซะไม่ดูรูปเพราะดูรูปเป็นปัจจัยยิ่งไปใส่ทุกข์เข้าไปอีกเนี่ยแค่เติมไฟให้มันเติมเชื้อให้มัน ต้องไปดูนามไปดูนาม ไปดูบัญญัติบ้างดูนามบ้าง ไม่สนใจรูป ไม่สนใจทุกข์
อ่า
ก็ซ้อมอยู่ 3-4 วัน ลดลงไปครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งเดียวก่อน
อ๋อ
นี่ก็ขอแค่ครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวพอทุกข์ออกไปไม่ได้ พอถึงครึ่งเดียวไม่ไปหมดไปเลยก็ดีกว่า เลยว่าเรายังตัณหายังอ่อนอยู่
อ่า
ปัญญายังอ่อนอยู่ ยังเป็นตัณหาจริต บอกขอหมดเลยดีกว่าหมดไปก็ไปตั้งต้นใหม่ ก็ไปอยู่พักต่อเรียนต่อไป ค่อยหมดไปสักวัน7 วันหมด ดับทุกดับสนิทเลยตอนนี้พอดับโอ้สบายแล้ว จิตมันกลับมาเป็นปกติแล้ว
อ่า
เลยว่าโอ้ตัวเองเนี่ยบารมียังอ่อนอยู่ ยังฝ่ามันยังไม่ยอมฝ่าทุกนี้ไป อาจารย์มีเพราะต้องฝ่าทุกนี้ไปนะ
แล้วทุกวันนี้ฝ่าได้ยังคะ
ทุกนี้ยังไม่กล้ากลับไปเส้นทางเดิม ทั้งที่รู้ต้องเดินไปยังไงไม่กล้ากลับไปอีก
ไม่กล้า
ไม่กล้ากลับไปอีก
เนี่ยเล็กก็เลย ตั้งคำถามพระอาจารย์ไงคะว่า เอ๊ะเห็นพระอาจารย์เจริญสมถะ
โอ้นี่
ก็เลยคือได้ข่าวว่าพระอาจารย์อ่ะ มีปัญญาได้ รู้ได้เห็น สภาวะแล้ว ก็เลยมาแปลกใจว่าทำไมพระอาจารย์ถึงมาสมถะ
โอ้ใกล้ๆกับว่าเหมือนกับเรา เป็นพระเป็นนักบวชนะ มันต้องลงไปทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ
ฟังปุ๊บ จำแต่กับวิปัสสนามันเสริมกันได้นี่มันไม่ได้กัดแยกกันเหมือนเราฟังอาจารย์แน่
ค่ะ
มาจากสไตล์ของอาจารย์แน่มันไปอีกสไตล์หนึ่งอาจารย์แน่เป็นวิปัสสนาญาณิก แต่พระโมโจเป็นสมถยานิก
อืม อ่าค่ะ
ต้องสำเร็จฌานญาณมาก่อนได้ญาณก่อนแล้วมาต่อวิปัสสนา
ได้จ้ะ
พอได้ฌานปุ๊บได้ตัวผู้ดูติดมาด้วยอาจารย์พระโมชัว
อ๋อ
นี่เข้มแข็งมากเลย ท่านดูอยู่ต้อง2 ปี เริ่มเสื่อม
อะไรเสื่อมนะคะ ฌาน
คือสมาธิเสื่อมเริ่มเสื่อมพอเสื่อมปุ๊บ
อ๋อ
มันความตัวเราจะไม่มั่นคงเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนหลุดอยู่เรื่อยคอยสายอยู่เรื่อย
อืม
แต่ความรู้ตัวมันจะว่าจิตตั้งมั่นก็จะสั่งว่าจิตตั้งมั่นของท่านนะ คือเป็นผู้ดูอยู่ไม่สาย แต่ว่าเกิดดับ
โหแสดงว่าสังขารทุกข์นี่ก็ฝ่าไปยากพระอาจารย์ถึงหยุดไว้แค่นั้น
ใช่
อ่าค่ะ
ตัวนี้ยังมีสองใจใจหนึ่งว่าอยากจะกลับไปอีกเพราะว่า แค่ ใส่ใจทุกข์ไปถึงจุดของมันเนี่ย
อืม
เอามาทำอยู่เดือนกว่านะ คือตอนนั้นมาอยู่บนกันนะ เกิดครั้งที่สามมาตอนอยู่บนกัน ให้มันผ่านมาตั้ง2 ปีแล้ว ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นที่ปัญหาขั้นต่อไป เฮ้เรามีปัญหาตรงไหนนะ พอนึกถึงคำพูดของเจ้านี้ ท่านยังใส่ใจทุกข์ไม่ถึงทุกข์
อืม
ยังชำระตัณหายังไม่เรียบร้อยอ่ะ เลยกลับมาโอ้ต้องกลับมาจุดนี้กลับมาจุดนี้ กลับมาเรื่องใส่ใจทุกข์นี่แหละ ก็เลยเพียรอยู่เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเลยถึงจุดเอ้ยมันเมื่อยแล้วปวดแล้วทุกข์แล้วแต่ยังไม่ถึงจุดต้องแก้ไม่แก้
อืม
ดูไปดูไปไปถึงจุดต้องแก้จริงๆไม่แก้ไม่ได้แล้ว ถึงจะแก้เดือนกว่า เดือนกว่าทำอยู่เดือนกว่า มีอยู่เย็นหนึ่ง คิดว่า นี่เราทุกเราเสพทุกมาอย่างโชกโชนเดือนกว่าแล้วเนี่ยอยากจะพักผ่อนจิตสักวันหนึ่งว่างกรรมฐานสักวันหนึ่งตอนเย็น ก็ออกจากเรือนกรรมฐานไปอยู่ข้างนอกนอกสำนัก <coughs> ไปนั่งเอาที่ยกเก้าอี้ไปนั่งใต้ต้นไม้สบายๆเอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็นั่งอ่านหนังสือสบายๆใจกำลังปลอดโปร่งเนี่ย ทุกมันติดขึ้นมาที่ใจ
อืม
ปุ๊บ จำได้มาครั้งที่สามแล้ว แต่เราทิ้งกรรมฐานไปแล้วเนี่ยไม่ได้จะเผากรรมฐานทุกข์ก็ไม่ใส่ใจทำไมมันมาได้อ่ะ ก็แปลกใจแปลกตรงนี้ว่าทิ้งทุกข์ไปทิ้งกรรมฐานแล้วทำไมทุกข์ยังติดมาอีกอ่ะ เดี๋ยวก็แรงก็แรงก็แรงเรื่อยๆตอนนี้โอ้เต็มที่เลยตอนนี้โอ้ไม่นั่งอยู่ไม่ได้แล้วมันสั่นทั้งตัวเลยมันทุกข์มันบีบคั้นแห้งแล้ง มันแผดเผา
อืม
โอ้ทำไม ต้องผ่อนคลายต้องผ่อนคลายมันเอาที่แก้โอ้ตั้งเปลี่ยนอารมณ์
อืม
หาอะไรตามก็แล้วไม่แห้งไม่หยุดไม่หยุด
อื
ไม่เบามันก็เผาอยู่งั้นนะ
ม หรือตอนที่พระอาจารย์ยังไม่ทิ้งกรรมฐานนี้มันมีความตั้งใจไป บนนะคะสังขารทุกข์มันเลยไม่ปรากฏพอพระอาจารย์ทิ้งกรรมฐานมันก็เลยปรากฏป่ะ
ก็ เป็นปกติอ่ะ ใจกำลังจะก็แปลกเกี่ยวก็กำลังสบายสบายอยู่อ่านหนังสือสบายไม่เอากรรมฐานแล้ว
ไอ้ตรงนี้เหตุปัจจัยมันพร้อมมันก็มาอีกเพราะมันเคยรู้
ใช่
จะมาเอง
รู้มาเดือนมันเดือนกว่าแล้ว
แล้วรู้ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ตั้งใจเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ไม่ใจไปเพ่งไปจ้องอะไรก็มัน เพราะว่ามันเข็ดแล้วอะไม่อยากเจอก็มันอีกแล้ว
เมื่อตอนยังไม่มีไอ้ยอด เย็นนี่ขอพักพักไว้ก่อนพักทุกข์ไว้ก่อน ขอสบายสักเย็นหนึ่ง
อ่า
วันสบายสบายติดขึ้นมาในใจเราเนี่ยติดมาเลย
อ่านั่นแหละ
ก็แปลกใจมันมาได้ไงบางทีเราไม่ได้ใส่ใจทุกข์มาแล้ว
มันมาแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ไม่หมายถึงไอ้ที่บีบคั้นใจเนี้ยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่พระ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
อาจารย์อ่านหนังสืออ๋อ
ครั้งที่สามแล้ว
แล้วเพราะมันคุ้นเคยกันแล้ว
ครั้งที่สาม
จำได้โอ้นี่มาแล้วเขาเรียกไฟติดอีกแล้วไฟติดอีกแล้ว
เนี่ยมันพอไฟติดปั๊บมันก็มา
แล้วครั้งแรกล่ะคะครั้งแรกตอนที่รู้สึกแบบนั้นคือก่อนหน้านั้นคือใส่ใจทุกข์
ตอนอยู่ที่มุยแนบครั้งแรกอยู่ที่มุยแนบ
มาก่อน ใช่ใช่ค่ะแต่หมายถึงว่าก่อนที่จะรู้สึกบีบคั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้คือ ทำอะไรคะ
จำได้ตอนจำได้ว่า นั่งอยู่ในห้อง บรรยากาศมันร้อน นึกว่า ไม่สัปปายะแล้วมันร้อนอะไรก็เรียกรูปนั่งมันร้อนมันร้อนอ่ะรูปนั่งเป็นทุกข์แล้ว ไม่สะดวกแล้ว ออกไปเดินรอบเรือนนี่ แก้ทุกข์ดีกว่าไม่ถึงไม่ก็ว่าดีกว่ามีไม่ได้สำนวนเฉยๆ
อ่าฮะ
ออกไปแก้ทุกข์ พอเปิดประตูออกไปพอก้าวพ้นประตูออกไปเลยทุกข์ติดปุ๊บเลย
โอ
มันมาแบบโดย้ไม่รู้ตัวมาแบบปุ๊บปั๊บเลย ไม่ตั้งใจ